เลยครับผม
เหรอ
ครับผมไม่ได้เรียน
เล่นเองนี่เลยเหรอ
ครับผมครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่ถ้าเรียนมันดีกว่าครับแต่ว่าแบบว่ามันไม่มีโอกาสไปเรียนครับผมครับ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
ตังค์ไม่มีนะตังค์ไม่มีเรียน
<laughs> เรียนแบงอะ
อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า
ครับ
เสื้อแต่เยอะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนวันละ3ชุดครับ
ที่ใช้เล่น กีฬานะครับนี่ นี่ของแบงค์
อ๋อแบงค์โอ้ย โอ้ยชั่วร้ายมากเลย
เออดี
ติดกระเป๋าเขาดีๆดีกว่า
ดีเอาตัวไม่มีรูด้วย
เอางี้ดีกว่า
อ๋อ
เราคุณจะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์คุณแบงค์ไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีครับ
รองเท้าที่คุณแบงค์ใส่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงเป็นของวิกเตอร์ซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนที่นั่งคุยกัน
ครับผม ครับ ครับ
เป็นแบบว่าการคือเขาทำมา support เพื่อการสไลด์โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ตรงพื้นถ้าสังเกตมันจะเป็นรูๆเนี่ยเรื่องน้ำเยอะ
อืม อืม
คนที่น้ำเยอะน้ำล้น
เหงื่อออก
เหงื่อออกเหงื่อเท้า
อ๋อฮะ
ก็จะมีการระบายออก
ออก ใช่เนี่ยเป็นรูต่างๆนะอันนี้รุ่นนี้ใช้ได้เลยืนะครับ
อืม อ มครับผม
นะโอเคครับเดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญพิเศษคุณบอกหน่อยดีกว่าเป็นใคร
ฮะ วันนี้ครับเราได้รับเกียรติครับจากอดีตนักแบดมินตันทีมชาตินะครับประเภทชายคู่ในปี
ครับ ครับ
2552 ครับโค้ชหนุ่มครับคุณนิติพงษ์แสงศิลาครับ
สวัสดีครับเชิญเลย
ครั
ตุ
ครับเชิญเลย
บ
สโตตุ
ครับเชิญเลยครับ
สวัสดีคร
ตุสโตตุ
สวัสดีครับ
ับ
ตุส
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
โตตุตุสตุสั
สวัสดีครับ
บ
โค้ชหนุ่มเชิญครับ
ครับ
ครับ
เรามีดนตรีเปิดตัวครับโค้ชหนุ่มตุสโตตุตุสโตตุตุสโต
โอ้พอแล้ว
โค้ชหนุ่มครับวันนี้เดี๋ยวจะให้โค้ชหนุ่มได้ลงสนามแล้วก็สอน
ครับ
ได้ครับ
คุณแบงค์นิดนึง
ครับได้ครับ
test และเช็คดูครับ
แต่หุ่นไซส์ได้นะความสูงแต่ว่า
ความสูงความหนาไม่ได้
ความหนาไม่ได้หนุ่มจะ
คุณแบงค์เขาไม่เคยเรียนเลยนะโค้ชเขา
อ๋อครับ
บ้านๆเลยครับ
ครับ
ครับ
ก็ตีใส่เลยครับอาศัยว่าวิ่งสู้อย่างเดียวเขาอยากเรียนลูกเสิร์ฟไอ้เนี่ยครับเสิร์ฟแบบ
ได้ครับ
ประเภทชายเสิร์ฟแบบเหมือน
เสิร์ฟ เสิร์ฟแบ็คแฮนด์
ครับ
แบ็คแฮนด์
เสิร์ฟครับเสิร์ฟหน้าเน็ตแบ็คแฮนด์ใช่ไหมฮะ
ผมครับ อืมครับ
เขาอยากเรียนตัวนี้ครับ
อืมได้ครับ
เหรอ
นี่อายุ24แต่หน้าไป35แล้วนะครับผม
<laughs>
เดี๋ยวเชิญเลยดีกว่า
ครับ
เราก็ประมาณเดิมนะฮะยืนเชียร์อยู่ข้างนะครับ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
อะไรฮะ
โค้ชไปทำนมที่ไหนมา อ๋อกล้ามมากล้าม
ครับครับครับผม
ยันฮียันฮียันฮี
ตีเป็นเกมเดี่ยวเลยหรือว่าไงฮะ
อ๋อ อ๋อได้ครับได้ครับ
ตี ไปตีมา
ตีโต้ไปตีมาครับโค้ช
อ่าได้ได้ได้
แล้วให้คนดูว่าคุณแบงค์ควรจะแก้ไขตรงไหนหรือว่าสไตล์การตีอะไรพวกนี้ครับ
ว่างเออ
โอ้
อ่า
ไม่ธรรมดา
โอ้ ครับ
โค้ชเอาละ เน่ดึงไปท้ายคอร์ดโค้ชหยอดไปแล้ว
เอ้ย โอ้ย เอ้ย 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 ระวังเอ้ย
โอ้
แบงค์เหนียวครับแบงค์เหนียว
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อยากให้สอนลูกเสิร์ฟเป็นแบบ
อ่า
แบบแบ็คอะครับโค้ช
ครับไม่มาอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยฮะครับ
อ๋อครับ
ทำไมฮะอันนี้เดี๋ยวถามนิดนึงคุณแบงค์มีปัญหาเรื่องในการเสิร์ฟแบ็คแฮนด์อยู่
อ๋อ
หรือว่าไงครับ
ปกติมันผมเสิร์ฟเป็นแบบโฟร์ครับ
อ๋
อืม
ที่มันจะเป็น
อ
<laughs> แล้ว
แบบ
ครับ
มันก็
เปิดอย่างนี้ฮะ
ก็คืออธิบายให้ฟังก่อนว่าการ เล่นประเภทคู่เนี่ย
ครับ
เสิร์ฟแบ็คแฮนด์จะค่อนข้างแน่นอนกว่าเสิร์ฟโฟร์แฮนด์ครับ
ครับ
ทำไมครับเพราะมันหมายถึงว่าการ
เพราะว่า
ปิดโอกาสในการเข้าทำเหรอหรือว่า
โฟร์แฮนด์เนี่ย จังหวะที่เรายืนไม้จะมาอยู่บริเวณนี้ แล้วกว่าเราจะลากมาเพื่อตี ระยะทางมันจะยาวกว่า
อ๋อเอาสั้น
ฮะ กับแบ็คแฮนด์ที่เรายืนจดหน้าไม้อยู่อย่างนี้แล้วเราก็แค่ตีปุ๊บออกไปแค่นี้เอง
ข้อผิดพลาดในการกะระยะมันจะไม่มีไปถูกไหมครับทีนี้พอเราเสิร์ฟโป้งไปแล้วเนี่ยระหว่างมิตินะครับของโฟร์แฮนด์กับแบ็คแฮนด์อันไหนมันจะทำให้คู่ต่อสู้แบบเสียเปรียบเราหนักๆเลย
ใช่ คือลูกเสิร์ฟเนี่ย ลูกเสิร์ฟของประเภทคู่เนี่ย เราเพียงต้องการเสิร์ฟเพื่อให้ได้เปรียบ ไม่ใช่เสิร์ฟเพื่อให้เราได้แต้มหรือว่าให้เขาตาย
อ๋อ
อ๋อเสิร์ฟเพื่อได้เปรียบนั่นหมายถึงเสิร์ฟมาต้องให้เขาแก้กลับมาเลยถูกไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวการเสิร์ฟโฟร์ไอ้แบ็คแฮนด์เนี่ยมันใช้สำหรับเล่นคู่เท่านั้นปะ
เปล่าพี่
เหรอ
ทั้งเดี่ยวและคู่
เดี่ยวก็ได้
เดี่ยวก็ได้
ครับ เดี่ยวก็ได้
อ๋อ
เดี่ยวก็ได้
งั้นเสิร์ฟแบ็คแฮนด์ก็ชัวร์กว่าดิถ้าลองฟังดูแล้วอะ
ได้หมดแล้วแต่
ครับ
ถูกป่ะฮะ
นะฮะ
ใช่ครับคือตำแหน่งการยืนของประเภทเดี่ยวเนี่ย
ครับ
ถ้าเสิร์ฟแบ็คแฮนด์จะยืนอยู่ที่บริเวณกลางคอร์ต
แบงค์ลองเลยก็ได้ครับ
กลางคอร์ด
ครับเพราะว่ายืนอยู่คนเดียวแล้วต้องคุมพื้นที่คอร์ตทั้งหมด
ครับ ถูกครับ
นะครับแต่ว่าเล่นประเภทคู่เนี่ยมี2คน
ฮะ
คนหน้าก็จะขยับเข้ามาใกล้เส้นสั้นหรือเส้น
ครับ
short เนี่ยมากหน่อย
ครับ
คนหลังก็จะยืนคุมหลัง
อ๋อโอเค
คุมพื้นที่ด้านหลัง
เอาละทีนี้คุณแบงค์จะได้เรียนจริงๆ
ครับ
อ๋อ
จังๆที
อ๋อ
เดี๋ยวลอง
ครับว่า
ถ้าเดี่
เอาลูกมาให้คุณแบงค์
ยวนี่ต้องประมาณตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะถ้าเผื่อคู่เพราะว่ามีคนคุมหลังอยู่แล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับประมาณ ใช่ครับใช่
โหดูแบงค์เปียกกระจายเหมือนนะ
ทีนี้เวลาวิธีการยืนนะครับโค้ชครับ
อ่ะ ครับ
ต้องเข้ามุมนี้เลยไหมฮะหรือ
ครับคือแนะนำให้ใช้ขาขวานำหน้า
ขาขวา
ในกรณีที่ผู้เล่นถนัดมือขวา
อืม
ครับ
นะครับ
แต่คุณแบงค์ซ้าย
ครับถ้าคุณแบงค์มือซ้ายก็ให้ขาซ้ายนำหน้าเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ ซ้ายนำหน้าอ๋อครับ
เพื่อ พอเราเสิร์ฟเสร็จปุ๊บถ้าคู่แข่งหยอดเราก็สามารถเข้าไปเล่นลูกหน้าได้เลย
อ๋อ
ฮะสามารถ
อ๋อ
ก้าวจังหวะปุ๊บแล้วก็เล่นลูกแย็บได้เลยหรือไม่ก็เข้าหยอดได้
ตึ้ง ปัง
อืมครับ
โอเค
อ๋อมันไม่ได้แบบคุณแบงค์ทีนี้วิธีการตีอะครับโค้ช
ครับวิธีการตี จะแนะนำการถือไม้ก่อนนะครับลักษณะการถือไม้ของการเสิร์ฟแบ็คแฮนด์เนี่ย
ครับ
จะต้องใช้นิ้วโป้งเป็นหลักในการ control ไม้นะครับ
อืมครับ
นิ้วโป้งจะต้อง จับเต็มหน้าไม้อย่างนี้ นะครับเราจะใช้นิ้วโป้งในการบังคับหน้าไม้และทีนี้ ตำแหน่งที่จับลูกนะครับต้องจับลูกให้หัว
ครับ
ห้อยลงมาตรงนี้ไม่จับเอียงอย่างนี้หรือว่าเอียงอย่างนี้นะครับ
อืมครับโค้ช
ให้จับมาตรงๆแล้วก็ให้ลากไม้ ออกไปลักษณะตรงๆแค่นี้เองง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู
อืมครับ
อ่
อืม
โอ้โห
เนี่ยครับ
า
โหลง
ลงมุมเลยอะ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณแบงค์ลองเลยดีกว่าไหม
ครับ
ครับ
จะได้เห็นภาพกันนะครับลูกครับ
ลูกอยู่บ้านครับ
มีลูกดิ <laughs> ยังอยู่เรียนอยู่
เดี๋ยวผมส่งให้
<laughs>
เดี๋ยวผมส่งให้
แต่แม่มันออกมาทำงานแล้วนะครับ
เนี่ยนะครับ
ครับ
ถือไม้
รอบหนึ่ง
ถือลูกให้ตรงนะครับไม่เอียงอย่างนี้หรืออย่างนี้
อืมครับ
นะครับแล้วก็ลากไม้ออกไปตรงๆแค่
มา
อืม
นี้เอง
คุณแบงค์ลองครับ
ครับ
ใช้นิ้วโป้งในการ
ขาครับ
คุณแบงค์ใจเย็นนะฮะลองแบบนี้ตำรวจไม่จับครับลองเลยครับ
control ไม้
ครับ
พอเราเสิร์ฟมาแล้วรู้สึกว่าลูกมันโด่งมากเกินไปเราก็ปรับหน้าไม้ลงนิดนึง
ครับ อืม
นะปรับองศาของหน้าไม้ลงนิดเดียวแค่นั้นเอง
อืมครับ
ครับ
อ๋อเพราะวิธีการมันจะต้องเสิร์ฟให้ลูกค่อนข้างใกล้เน็ตมาก
ใช่ครับแล้วต้อง ไม่สั้นด้วยต้องอยู่บริเวณเส้นนี้
อืมฮะ
ทำไมถ้าสั้นผิดกติกาเลยฮะ
ครับ
ผิดกติกา
โค้ชหรือว่า
ก็ถือว่าออกฮะถือว่าเสิร์ฟ
เลยครับถือว่า
อ๋อ
เสียไปเลย
ช็อต
ต้องลงในเส้นนั้นโอ
คือ
ตรง
เค
ใช่ครับ
นี้จะถือว่าช็อตตัวครับ
ใช่ช็อตก็คือเสียแต้มไปเลย
โอเค รู้อาจารย์เข้าใจอาจารย์
ใช่ถูกว่าอาจารย์ช็อตถูกป่ะ
ถูกครับผมถูกครับ
อาจารย์เข้าใจอาจารย์ถูกแล้วอาจารย์ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วอาจารย์
โมโหโมโห
ไม่ธรรมดาคุณน้อยไม่ธรรมดาจริง
อืมครับ
โอ้โหต้องให้พอดีเส้นถึงจะสวยสุด
ถูกต้อง
คุณแบงค์แล้วฮะ
อายุ24นะครับคุณแบงค์
น่าสามารถ
อุ้ยผิดเยอะ
ใช้ได้ครับเ
ได้
มันได้หมดแบงค์
ริ่มดีขึ้นฮะ
ครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับ
ผมอยากให้โค้ชลองตีกับคุณแบงค์อีกสัก 3-4 ลูกเพื่อที่จะได้ดูว่าคุณแบงค์ควรจะปรับปรุงในส่วนไหน
ครับ
ครับ
นะจะได้เป็นประโยชน์ไหนๆก็มารายการเราแล้ว
ได้
ครับ
เขาบอกเขาเหนียวครับโค้ชผมอยากเห็นโค้ชโดดตบใส่เขาอะครับ
ได้ครับ ครับ
เขาบอกเขาวิ่ง
เขาวิ่งอะ
วิ่งแล้วเหนียว
เอาอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยว
เอาไงครับ
ผมจะตบแล้วให้คุณแบงค์หัดรับ
อ๋อครับผมครับโอ้โห
โด่งอย่างเดียว
ตายแล้ว
นะฮะ
โอ้โห
จะ
เข้าทางครับโค้ช
ได้ดูแก้ไขในส่วนของลูกรับนะครับ
ถ้าทางจะ ครับ ถ้าทางจะ
ครับผม
งัดไม่ขึ้นแน่เลยครับโค้ชครับ
งัดไม่ขึ้นบอกพี่มีไวก้ามา
งั้นเป็นคือเรื่องตัวหา
ครับผม
ครับ
คุณพาราดอนนะ
ว่าง
โอ้
พยายามรับโด่งครับ
โอ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เจออย่างนี้เข้าไปโอ้โหเหนื่อยเหนื่อย
เป็นไงล่ะ ผมเหนียว
เหนียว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 
ไป
โอ้โห
ว่าง
ไอ้
ดี
โอ้ จะได้ใช่ไหมคุณแบงค์จะได้
เหนียวครับ
เดี๋ยวเชิญโค้ชด้านนี้ดีกว่าครับ
ครับ
คุณแบงค์นะครับ
อันนี้ก็แบบกระชับมิตรเฉยๆนะคุณผู้ชมครับก็เป็นแบบ
อันนี้กระชับมิตรแล้วก็เราจะได้ประโยชน์จากการที่คุณแบงค์ได้เตะโค้ชตรงที่ว่า
ครับ
ส่วนไหนครับที่เราควรจะไอ้คุณแบงค์ควรจะแก้ไขหรือว่า
ก็คือในส่วนของ
ปรับปรุง ครับ
ลูกรับนะครับตำแหน่งการยืนเนี่ยเท้าควรจะเสมอกัน
ครับผม อ๋อครับ
ไม่ยืนข้างซ้ายเหลื่อมหรือว่าข้างขวาเหลื่อม
โอ้นี่ติด
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอฮะครับ
ไปข้างหน้าใช่ฮะ
เท้าเท่ากัน
เท้าเท่ากันแล้วก็
ครับ
โอเค
ตำแหน่งที่ตีลูกต้องตีบริเวณข้างหน้า ไม่ปล่อยจนลูกมาใกล้ตัวแล้วเราค่อยตี
อืม อ๋อ
มันมองไม่เห็นน่ะ
อ๋ออุ้ยโทษครับ
โอ้โห
โค้ช
ใช่แล้วมันไม่มีช่วงไม้ในการตีมันไม่มีแรงดีด
อืม
ช่วงงัด
ฮะถ้าเราตีข้างหน้าเราจะสามารถมีแรงดีด
อ๋อ
ไปได้ไกลขึ้น
ครับ
อ๋อถึงจะถึงหลังใช่ไหมครับโค้ชอ๋อไม่งั้นไม่ถึง
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่
แบงค์แล้วแบงค์เป็นไงเจอพอ
ครับ
ไม่ถึงหลังมือครับ
วันนี้ให้โค้ชแบบมาสอนความ
โอ้
ดีไหมครับ
รู้สึกที่เล่นกับพี่หนุ่มเป็นไง
ได้เยอะครับได้เยอะครับ ครับผมโอ้โหได้เยอะครับ
ครับ
ก็คือทั้งไอ้ลูกเสิร์ฟด้วยแล้วก็อย่างไอ้ลูกเนี้ยฮะที่บอกว่ารับอะไรเงี้ยครับ
ครับลูกรับครับ
ส่วนใหญ่แบบว่ามันจะไม่ค่อยถึงหลังอะไรเงี้ยฮะโค้ชอ๋อต้องอยู่
ใช่ครับเพราะว่าไปตีใกล้ตัวมากเกินไปต้องยื่นไม้มาข้างหน้าแล้วก็ตีลูกข้างหน้าบริเวณหน้าตัว
อ๋อครับ ครับผมอืมครับผม
นี่อายุ 24นะครับโค้ช
นะครับโอ้โหสูสีผมเลย
อายุ 24อายุ24วันนี้คุณแบงค์
แบงค์ทำงานตั้งแต่อายุ8 ขวบ
ครับ
อะไรนะ
ทำงานแต่8 ขวบอะ
นี่เพิ่ง 24เต็มครับโค้ชครับ
หน้าก็เลยนิดหน่อย
อ๋อทำงานได้ไปคุณน่าเลยแก่หน่อย
ใช
ครับ
ครั่บผมไม่เหมือนเราสองคน
แล้วหน้าเด็ก